จากใจนะคะขอเลือกฝ่ายชุมนุมค่ะ เพราะว่า เรามีสิทธิ์มีเสียงในการแสดงความคิดเห็น และเราอยากจะเลือกสิ่งที่ดีให้ที่สุดให้กับประเทศชาติของเรานะคะ มากกว่านั้นอยากจะบอกรัฐบาลด้วยนะคะ If you calling this country as a Thailand, we need a real democracy, and moreover, we need you to get out of the country. Thank you.
และนี่คือ
ค่ะ อินดี้เลือกจะพูดกับผู้ชุมนุมนะคะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าถ้าเกิดวันนี้ไม่มีประกวด Miss Grand Thailand 2020 อินดี้จะเป็นหนึ่งคนที่อยู่ที่การชุมนุมแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ อินดี้จะบอกว่าการที่เด็กรุ่นใหม่เลือกจะออกไปแสดงความคิดเห็นไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะคะ เพราะอนาคตต่อจากนี้ พวกเราคือคนที่ต้องอยู่ต่อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมิสแกรนด์ปทุมธานีค่ะ